นี่เป็นยังไงบ้างครับคืบหน้าที่จะไปทำงานด้วย
คือตอนนี้หนูก็ยังไม่รู้รายละเอียดนะคะ อาจจะเป็นตรงที่ว่าเวลามันยังไม่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
คุยถึงไหนแล้วครับ
คือที่จริงแล้วคือเอาเป็นว่าเวลามันไม่ได้แล้วคือหวายว่า ผู้เอ่อผู้ใหญ่กำลังดำเนินการอยู่ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้กระแสข่าวบอกว่าตอนนี้เราชวดงานที่เกาหลีแล้ว
เพราะว่าการดิวของผู้ใหญ่ผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าทางอ่า
อะไรนะคะ อ่าฮะ
ทาง Cube Entertainment เขาบอกว่าไม่เอาแล้วเพราะว่าการดิวผิดพลาด แล้วก็ชื่อเสียงที่เราเคยมีแบบว่ากับน้องๆเกาหลีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มันมีผล
หนูว่าเรื่องนั้นเนี่ยมันผ่านไปนานมากแล้วค่ะพี่แล้วคือมันอาจจะไม่เกี่ยวด้วยเหมือนกับหวายมีความรู้สึกว่างานก็คืองานค่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่ว่าทางเกาหลีนี่ค่อนข้างจะ sensitive เรื่องกระแสแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะส่งผลกระทบมาถึงเรา
ใช่ก็รู้มาบ้างเหมือนกันแต่ว่าเอ่อแฟนคลับตอนนี้ก็ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ
ชัดเจนแล้วว่าตอนนี้ก็คืออาจจะไม่ได้ร่วมงานกับทางนู้นแล้ว
อันนี้ก็ยังไม่รู้ค่ะแล้วแต่ผู้ใหญ่
แต่โดยส่วนตัวเราเรายังอยากไปร่วมงานกับ
คือมันเป็นโอกาสที่ดีอยู่แล้วป่ะคะพี่เหมือนกับถ้าใครได้โอกาสเนี้ยก็อยากไปอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะที่ไหน
ต้องพลาดผลงานเนื่องจากข่าวที่เกิดขึ้นต่างๆเนี่ยเสียใจไหมคะ
เสียใจหรือเปล่า คือมันก็ต้องมีเสียใจอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าหวายก็เรียนรู้มาจากการกระทำที่เคยทำอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนกับเอ่อเรียนรู้ว่าโอเค อันนี้ดีหรืออันนี้ไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ
จุนซูโทรมาปลอบใจไหมครับ
เรื่องอะไรคะ
เรื่องไม่ได้ไปทำงานอะไรอย่างนี้
อันนี้หนูยังไม่รู้เลยค่ะว่าได้ไปหรือไม่ไป
อ๋อมีคุยกันยังคุยกันอยู่
ยังไม่รู้ ไม่คุยคือคือเขาก็คงทำงานของเขาหนูก็ทำงานของหนูอะ
อ๋อคือแบบเลี่ยงที่จะไม่คุยเพราะว่าเกิดกระแสคราวที่แล้วป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะหนูก็คือต่างคนต่างทำงานนะคะ
ตอนนั้นเหมือนจะไปได้สวยแต่ว่าแบบทำไมมันอยู่ดีมันขาด
มันก็ไม่ได้เรียกว่าไปได้สวยค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าเป็นพี่น้องกันอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้มีอะไรกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เรียกว่าสถานะคือแค่คนรู้จัก
ก็บอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่าคิดเป็นพี่ชายตั้งแต่แรก